ทดสอบลำโพงหน้ากระจังใน Nissan Big M 6644 อัปเกรดระบบ
แค่เมื่อวานเช้านี้นั้นมันเป็นไงผู้ชายมีมากมายแต่ที่ใจมีคนคนนั้นคนเขามันไม่ถึงไม่ต้องนั่งรำพุงรำพันแค่คนเคยคบกันแค่ตามมันไปตัวหนึ่ง ซึมเศร้าเศร้าเสียใจให้มันเปลืองน้ำตาเปล่าๆยังมีคนรักเราพูดกับใจตัวเองเอาไว้ทนเหงาเศร้ากอดแม่ดีกว่าให้เขาแลเป็นควายเจ็บนี้ยังไม่ตายใจยังหายใจแต่ปอโตมาเธอจึงพ่อเขาให้เธอเศร้าโศกเศร้าให้เศร้าเสียใจโอ้ยว่าใจจุดนั้นเจ็บหลายให้เศร้าตา ชื่อว่าเราก็ตามชื่อว่าเราก็ยอมเจ็บจนแน่ก็ทำใจเอาใหญ่แล้วเขาบ่ได้เป็นพ่อเขาบ่ฮักเขาแล้วเขาบ่สมัครแมวที่เขาเลี้ยงไว้ชื่อว่าเราเคยตามชื่อว่าเราเคยยอมเจ็บจนแน่ก็ทำใจเอาใหญ่แล้วเขาบ่ได้เป็นพ่อเขาบ่ฮักเขาแล้วเขาบ่สมัครแมวที่เขาเลี้ยงไว้ ปล่อยไปตายโลก ไปหัวใจก็หมด
สำหรับพี่น้องท่านใดมีความสนใจที่จะทำลำโพงหน้ากระจังนะครับ 6644 แบบนี้สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะสามารถทำได้กับรถทุกรุ่นเลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับกับ Nissan Frontier ครับ